วันนี้ จะพาท่านมารู้จักกับสำนวนที่มาของคำว่า เจ้าชู้ประตูดิน ประตูดิน เป็นคำปากชาวบ้านเรียกประตูวัง ซึ่งทางเดินเข้าออกตรงประตูนี้ แต่เดิมคงจะเป็นทางเดิน ไม่มีอะไรปูพื้น เมื่อสมัยอยุธยาเป็นราชธานี เป็นประตูชั้นนอก ชื่อประตูบวรนารีมหาภพชน ดังปรากฏในจดหมายเหตุสมัยอยุธยา ซึ่งบรรยายถึงภูมิสถานในอยุธยาว่า ด้านอุดร แต่ป้อมมาถึงประตูบวรนารีมหาภพชนคือประตูดิน ประตูนี้ตรงกับประตูชั้นในชื่ออุดมนารี ระหว่างประตูสองประตูนี้มีตลาดขายของสดทั้งเช้าและเย็นเพื่อขายแก่ชาววังดังปรากฏในจดหมายเหตุว่า ถนนนี้เลี้ยวไปหัวสิงหน้าพระฉนวนใหญ่ มีกำแพงขั้น มีประตูอุดมนารีออกไปตลาดขายของสดเช้าเย็น ตรงในประตูดินเข้ามา มีวังที่ไหนจะต้องมีประตูดินที่นั่น เพราะว่าคนจะต้องเข้าออก และคงจะเป็นทางดินอย่างว่า ไม่ใช่มีแต่ วังหลวง วังหน้าก็มี จดหมายเหตุกล่าวไว้ว่า มีตลาดขายของสดเช้าเย็นอยู่ในย่าน วัดฝาง ย่านประตูดิน วังจันทร์มีตลาดขายของสดเช้าเย็น เรียกว่ามีประตูดินที่ไหนก็ต้องมีตลาดสดที่นั่น เพราะคนในวังก็ต้องกินเหมือนกับคนนอกวัง ในกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เรานี้ก็มีประตูดินเหมือนกัน ในหนังสือทำเนียบนามภาคหนึ่งบอกว่าประตูดินคือประตูอนงเลลา แต่จากปากคำของคนเก่าๆในวังซึ่งเรียกสืบกันมาว่า ประตูศรีสุดาวงศ์ เป็นประตูวังชั้นใน ซึ่งตรงกับประตูชั้นนอก ที่ชื่อประตูช่องกุด น้ำหนักแห่งความถูกต้องดูจะเป็นประตูนี้มากกว่าเพราะเป็นทางออกไปตลาดสด โรงโม่ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ทำการของกรมการค้าภายใน แต่อย่างไรก็ตามพอสรุปความได้ว่าประตูดินนั้นเป็นทางออกของพวกวิเศษ หรือคนทำครัว และนางในออกมาจากตลาด นางลาวทองเมียขุนแผนเมื่อพ้นโทษออกจากวัง ก็ออกประตูนี้ จะกล่าวถึงสมเด็จพระพันวษา ตัดเรียกลาวทองมาขมีขมัน ไอ้พายงามอาสามันกล้าครัน แล้วทูลขอพ่อมันพ้นจากคุก มึงทรมานมากว่า10 ปี กูเห็นมึงนี้ไม่สุข จึงโปรดยกโทษให้พ้นทุกข์ อย่าปักสะดึงกึงปุกเร่งออกไป ลาวทองได้ฟังดังรับสั่งโปรด ปราโมทยินดีจะมีไหน ถวายบังคมลามาทันใด ออกไปกราบลาหม่อมป้าโต เพื่อนฝูง ร้องไปจะได้ล่า ค่อยกระซิบกระชากนางมิหู นางสีนางพรมแม่ส้มโอ เพื่อนฝูงอักขูจะลาไป แล้วลาเจ้าขวานาย กายเข้าห้อง หวีกระจกส่องน้ำมันใส กระทั่งกระเจจันปรุงจรุงใจ หวังจะให้ชื่นชมอารมณ์ชิด นุ่งยกดอกกลมห่มม่วงอ่อน เทพนมห่มซ้อนดูวิจิตร ก้มแลดูกายไม่วายคิด ใส่จริตเยื่องย่างสำอางงาม จับแจงหีบหมากเครื่องนาคทอง พารองขันน้ำ ทำอย่างห้าม ใส่เครื่องประดับวับเวมวาม ออกประตูข้างข้ามประตูดิน ก็เมื่อมีผู้หญิงแล้วไฉนเล่าจะไม่มีผู้ชายและหนำซ้ำเป็นชาววังเสียด้วย ไปถึงไหนก็หอมถึงนั่น นั่งตรงไหนกลิ่นก็ติดตรงนั้น สุนทรภู่ก็ยังเคยว่า พวกสาวสาวชาววังรังกระตุ๋ย ยังหอมฉุยฉูดฉาด ไม่ผาดโผน เพราะเช่นนั้น ที่หน้าประตูดินจึงยัวเยียไปด้วยบรรดาหนุ่มเจ้าชู้ และก็คงเป็นประเภทเจ้าชู้ไก่แจ้กรีดไปกลายมา เพราะหนุ่มชาวบ้านกับสาวสว่างนั้นศักดิ์ศรีมันไกลกันนัก แต่ก็เอาเถอะ ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดี บทบาทพวกเจ้าชู้ประตูดินนั้นเป็นอย่างไรวิเคราะห์เอาได้จากเพลงลิเกแต่ก่อนซึ่งมีร้องกันอยู่เสมอเสมอ เช่น ชาติเจ้าชู้ประตูดิน หมูหมาเกี้ยวสิ้นไม่เลือกหน้า เป็นบทร้องแก้เกี้ยวตัวนาง ซึ่งเป็นเพียงคำขึ้นต้นส่วนจะลงอย่างไรแล้วแต่สถานการณ์ของเรื่อง ถ้าสถานการณ์เบาหน่อยก็จะลง จงหลีกไปให้พ้นคนจะนินทาหรือ จงดมแต่กลิ่นไปเถิดพ่อจนกว่าจะมรณา แต่ถ้าสถานการณ์หนักก็จะด่าสาดไปเลย เช่น อันนาคีมีฤทธิ์ ย่อมไม่มีพิรม สมสนิทกับงูป่า อีกพญาไกรสอนย่อมไม่สมจรกับหมูหมา เราเชื้อชาติราชหงส์ ไม่ต้องสมพงษ์กับกา ต้องขอแทรกอธิบายตรงนี้สักนิดนะครับว่ากอลิเกนั้นจะลองยืดยาวไปอย่างไรก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุดก็ต้องร้องสองคำจึงจะครบหนึ่งบท เช่น ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน คนเราจะหมดงามก็เพราะความจน อย่างนี้เป็นบทหนึ่งตามภาษาพูด เรียกคำขึ้น ลงคำ ไม่ใช่ร้องคำเดียวอย่างที่หนังสือลิเกบางเล่มอธิบาย ในขุนช้างขุนแผนพระพันวษาก็ด่าขุนนางชั่วๆหนักอย่างนี้เหมือนกัน เช่น ไอ้ชาติหมากาลี เห็นขี่เสือ วิ่งแหกแฝกเฝือไม่แลเหลียว ดีแต่จะเย่อหยิ่งนั้นสิ่งเดียว ลอยหางลากเกี้ยวประตูดิน ดังนั้นคำด่าเจ้าชู้ประตูดิน มีเขามาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เพราะเสภาขุนช้างขุนแผนแต่งในสมัยรัชกาลที่สอง